สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการเปลี่ยนกระถางให้น้องอัญมณีขาวค่ะ อัญมณีขาวเนี่ยเขาจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของแก้วกัญจนานะคะ หรือว่าอโกนิมานะ นี่นะคะ กระถางเดิมของน้องเนี่ยมันชำรุดนะคะทุกคน เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นกระถางเพาะชำเนาะ นี่นะคะ ข้อเสียก็คือจะฉีกขาดง่ายนะคะ อ่ะนี่นะ ลักษณะของอัญมณีขาวค่ะทุกคนค่ะ จะเป็นพื้นใบสีเขียวเข้มนะคะ ตัวมีลายนะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีขาว กระจายอยู่ทั่วใบนะคะ ขอบใบสีเขียวค่ะ ปลายใบของน้องเนี่ยก็จะมีความเรียวแหลมนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเปลี่ยนกระถางกันเลยจ้า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็ได้ทำการผสมวัสดุปลูกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ วัสดุปลูกของเราก็ประกอบด้วยดินใบก้ามปูหมักนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีมะพร้าวสับนะคะ นี่นะคะ ผสมเพอร์ไลท์ลงไปนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อความโปร่งนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะเติมตัวออสโมโคสลงไปด้วยนะคะ สักเท่านี้พอเนาะ อ่า ผสมเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับกระถางของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะลองตัวมะพร้าวสับเนี่ยลงไปนะคะ มะพร้าวสับเนี่ยแนะนำให้ล้างก่อนนะคะทุกคน เพื่อที่จะกำจัดสารเทนนินที่อยู่ในมะพร้าวสับของเรานะคะ แล้วก็ไล่มดไล่แมลงที่ติดมากับตัวมะพร้าวสับนี้เนาะ อ่ะนี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำตัวน้องอัญมณีเนี่ยของเรามาแบบนี้นะคะ อัญมณีขาวเนาะ เคาะๆเลยค่ะนี่ค่ะ ดันดันก้นกระถางช่วยเขานะคะ อันนี้ดินเก่าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเหมือนมันจะแน่นไปนะคะ ทุกคนนี่นะแต่ว่ารากของเขาเนี่ยก็มีแบบเดินดีแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เราจะเอาเนี่ยค่ะ ดินเก่าเขารู้สึกมันจะแน่นไปแบบนี้นะ นี่นะคะทุกคน ถ้าตัววัสดุปลูกของเขาแน่นไปนะคะ จะทำให้ระบบรากเนี่ยดูดซึมสารอาหารขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้นได้ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ ทำให้ลำต้นเนี่ยเจริญเติบโตช้านั่นเองนะคะ
อ่ะ เราก็จะ เติมดินลงไปค่ะ เติมวัสดุปลูกของเราลงไป นี่นะคะ สักครึ่งกระถางแบบนี้นะคะ วางน้องลงไปเลยจ้า อ่า แบบนี้นะคะ เติมดินลงไปค่ะ นี่นะคะ วัสดุปลูกของเราวันนี้นะคะ เราจะเน้นในเรื่องความโปร่งนะคะทุกคน กดกดลงไปนิดนึงนะ เรียบร้อยค่ะทุกคน นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำได้เลยจ้า แบบนี้นะคะ นี่นะคะจะสังเกตได้ว่าตัวน้ำเนี่ยจะไหลผ่านก้นกระถางได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเราใช้วัสดุปลูกที่ทำให้ตัวกระถางของเขาเนี่ยระบายน้ำได้ดีนะคะทุกคน แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปวางไว้ในที่ร่มค่ะ เป็นอัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ